อ่ะสวัสดีครับนักเรียน อันนี้เป็นใบงานที่สามนะครับ เป็นใบงานการควบคุมมอเตอร์โดยใช้คอมพิวเตอร์ในการที่จะไปควบคุมให้มอเตอร์ตัวนี้มันมันทำงานหมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็สามารถควบคุมความเร็วได้นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับก็จะมี หนึ่ง ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์คือตัวนี้นะครับ นี่คือตัวมอเตอร์ สอง ก็คือตัวบอร์ด Arduino นะครับ Mega สองห้าหกศูนย์ อาร์ สาม นะครับ สามก็คือตัว photoboard แล้วก็หลอดแสดงผลสถานะเป็น แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ แล้วก็จะมีตัวต้านทานนะครับ หัวใจมันก็คือตัว H-bridge คือตัวนี้คือตัว H-bridge นะครับ H-bridge ก็ทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนมอเตอร์ให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ อ่ะนะครับ ในการทดลองนะครับตัวนี้ผมจะ ทดลองให้ดูก่อนว่ามันมันทำงานอย่างไรนะครับ แบตเตอรี่นี่สำคัญนะครับ เเวลาใส่นะครับ คือบวกก็ให้ตรงบวกลบให้ตรงลบนะครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้วถ้าต่อวงจรเสร็จเนี่ยนะครับ ผมก็จะ ทำการ สั่งให้มอเตอร์ทำงานนะครับ จะเป็น speed low ก็คือหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ สังเกตผมใส่หมายเลขหนึ่งแล้วกด enter ปุ๊บเข้าไป มันก็จะขึ้นเป็น step control ที่หนึ่งนะครับ เป็น speed low นะ แล้วก็เราก็จะสั่งให้หมุนขวา ผมก็ป้อน A เข้าไป กด enter ปึ้ง ตอนนี้สังเกตกลับมาดูที่ตัวมอเตอร์ของเรานะครับ ว่ามอเตอร์ของเราก็จะหมุนเป็น speed low นะครับ ถ้าผมปรับเป็น speed high ก็คือใส่สองเข้าไปแล้วกด enter มอเตอร์ก็จะเพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็ว ถ้าผมใส่หนึ่งใหม่ enter มันก็จะ low กลับมา low เหมือนเดิมนะครับ แล้วจะกลับทางหมุนผมก็ป้อน B เข้าไปนะครับ ป้อน B เข้าไป แล้วก็ enter สังเกตนะครับ มันจะกลับทางหมุนนะครับ นะครับ กลับทางหมุน ถ้าจะกดหยุดก็กด Z มอเตอร์ก็จะหยุด นะครับ อันนี้คือกระบวนการที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรให้เราสามารถต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาต่อนะครับอ่ะ มาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมถอดนี่ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมถอดหมดเลยนะครับ ถอดถอดตรงเอ่อ H-bridge ออกนะครับ H-bridge ออก อ่า ถอดออกหมดเลยนะครับ มาดูตัว H-bridge ของเรานะครับ ตัว H-bridge ของเราเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งแหล่งจ่ายนะครับ มันจะจ่ายไฟได้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตรงนี้ให้ระวังว่าเวลาจ่ายเนี่ยขั้วบวกขั้วลบให้ชัดเจนนะครับ เขาจะเขียนไว้ข้างๆว่าอันไหนบวกอันไหนลบ ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ คือเป็นตำแหน่งของ เอ่อ ตำแหน่งที่จ่ายให้กับมอเตอร์คือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้สามารถสลับขั้วได้ขั้วบวกขั้วลบสลับขั้วได้ เพราะเป็นมอเตอร์นะครับ เราจ่ายสลับขั้วได้ ต่อไปนะครับเป็นจะเขียนว่า ไอ เอ็น หนึ่ง ไอ เอ็น สอง นะครับ แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ground ground เราก็จะมาต่อทีละทีละชุดเลย ground เราก็มาต่อเข้ากับ ground ของตัวบอร์ด Arduino นะครับ ตอนนี้บอร์ด Arduino ของเรานะครับ ground ของเราก็จะเป็นอยู่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเอาเข้า ground เรียบร้อยแล้วนะครับ ground ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไปสู่ตัวตัวตัวหลอดไฟที่เป็นทั้งแถวเนี่ยนะครับ ตัวหลอดไฟทั้งแถวเลยผมก็ เมื่อเมื่อตัว H bit ตรงนี้ต้องการ ground ผมก็เอา ground ใส่เข้าไปด้วย นะครับ ต่อ ground ให้เสร็จก่อน อ่าผมต่อ ground เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ขาต่อไปคือเขาเรียกว่าขาพันขานี้ขาพันขาปรับ speed นะครับ ตามโปรแกรมที่เราเขียนว่าเป็นขาสองผมก็จะไปเสียบขาสองที่เจ้าบอร์ด บอร์ด Arduino นะครับ ก็คือขาสองคือตำแหน่งขาขานี้นะครับ อันนี้คือขาสองสังเกตว่าจะเขียนข้างล่างว่าขาสองตรงนี้นะครับ ขาสองนะ แล้วต่อไปนะครับ หมุนขวาหมุนซ้ายเนี่ย ผมกำหนดให้เป็นขาสิบกับขาสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ผมต้องการให้โชว์หลอดด้วย ผมก็เลยเอาเอา ขาสิบเดี๋ยวเราจะนับก่อนนะครับแปดเก้าสิบคืออันนี้ ได้ไหมนะ แปดเก้าสิบคือขานี้ นะครับ ก็จะไปโชว์ให้หลอดติด ด้วย นะครับ แล้วก็ขาสิบเอ็ด ตรงไหนนะ ตรงหรือเปล่าเนี่ย มันจะตรงแล้วครับ เดี๋ยวนับใหม่นะครับ แปดเก้าสิบไม่ตรงแล้วครับ สลับ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคนะครับ ก็จะมาตรงนี้ อันนี้คือต้องการจะโชว์ให้หลอดติดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปสั่งให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวา ก็เอาเอาตัว ไอ เอ็น หนึ่ง ไอ เอ็น สอง ต่อเข้ากับ กับ เจ้าขาเลยนะครับ มันก็จะต่อพ่วงไปขาสิบกับสิบเอ็ด อ่าไม่เข้า แป๊บนะครับ อ่า อืม ขาสิบขาสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จ่ายไฟนะครับ เราก็จ่ายไฟให้กับ มอเตอร์นะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ บวกลบให้ตรงนะครับปึ๊บเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ นะครับ ผมเคลียร์ก่อนนะครับ ผม speed หนึ่งผมก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไป กดหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ enter ปุ๊บ ก็จะสั่งมอเตอร์ตัวนี้มันเก็บ memory ว่ามัน control ที่ step หนึ่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด A นะครับ ปึ้งนะครับ เรากลับมาดูที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ หมุนไปทิศทางหนึ่งนะครับ โดยความเร็ว speed ที่หนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะมีไฟโชว์ด้วยนะครับ สังเกตเห็นไฟโชว์ว่าตอนนี้หมุนมอเตอร์หมุนมาในสภาวะขาข้างหนึ่งนะครับ หรือหมุนขวาอยู่นะครับ ถ้าจะให้หมุนซ้ายผมก็กด B สังเกตนะครับ กด B นะครับ Enter เราลองกลับมาดูนะครับ ตอนนี้หลอดไฟของเราเนี่ยก็จะไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับนะครับ เป็นแสดงว่าหมุนกลับด้านละนะครับ มอเตอร์ก็จะทำการหมุนกลับด้านนะครับ แล้วถ้าจะเพิ่ม speed เป็นสองผมก็ใส่สองเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับที่ตัวคอมพิวเตอร์ใส่สองเข้าไปนะ แล้วก็กด enter อ่าสังเกตมอเตอร์ของเราก็จะเพิ่ม speed จะเพิ่ม speed อ่านี่คือใบงานที่สามนะครับ เราจะใช้คอมพิวเตอร์เราเนี่ยในการที่จะไปควบคุมความเร็วมอเตอร์ด้วย แล้วก็ไปควบคุมในส่วนของการกลับทางหมุนมอเตอร์ด้วยนะครับ สำหรับใบงานนี้ก็จะมีตัวอย่าง สาธิตประมาณนี้ครับ